การเป็นพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์คือการเผยพระชนะ
ค่ะ
คือหัวใจของการเผยพระชนะพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นเป็นพยานพี่น้องหลายคนก็ได้รับการแตะใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเป็นถ้อยคำนะครับที่มาจากพระเจ้าในการเล้าโลมจิตใจในการท้าทายพี่น้องสมาชิกในที่ประชุมด้วย
ค่ะ
นะครับและคุณจิมเองก็มีนิมิตที่ใหญ่มากนะครับและวันนี้จะมาแชร์นิมิตด้วย
ค่ะ
ในสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้าเชิญเลยครับ
ค่ะต้องขอว่ามันมาอยู่ขั้นตอนหนึ่งระหว่างขบวนการเนี่ยก็พอดีน้องชายที่แยกกันออกไปทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
ก็ได้เอาบ้านที่เราอยู่กันนั่นนะคะไปจำนองเพื่อที่จะนำเงินมาทำธุรกิจ
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าก็ไปไม่ได้อีกนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นหนี้ขึ้นมาจากเงินต้นที่กู้ธนาคารมานั้นห้าล้านบาท
อืม
แล้วก็รวมดอกเบี้ยที่เขาจ่ายไม่ได้เนี่ยขึ้น
ทบก็ไปอีก
ทบเข้าไปเป็นประมาณเก้าล้านกว่า
เก้าล้าน
นะคะเก้าล้านกว่าเนี่ย พอถึงเวลาพระเจ้าบอกจิมว่าเราจะใช้เจ้าไปช่วยน้อง
อืม
จิมก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าแล้วปรากฏว่าบ้านเนี่ยหลุดไปอยู่ที่จะประมูลขายบ้านแล้วนะคะก็คือแบงค์ยึดบ้านไปเรียบร้อย
อืม อืม ครับ
มันเงียบมากเลยค่ะ
ครับ
มันเราไม่รู้เรื่องแต่พระเจ้าก็ส่งสัญญาณโดยให้บริษัททนายเนี่ยส่งจดหมายมาที่บ้าน
ครับ
คือเสนอบริการ เราถึงรู้คือเจ้าหนี้บอกแล้วแล้วมันเงียบมาอีก
อืม
สองสาม ปี
อืม
ก็เราก็วางใจว่าพระเจ้าปกป้องเรา
ครับ
เขาทำอะไรเราไม่ได้นะคะแต่พอถึงตอนนั้นก็กระวนกระวายมาก
ครับ
แล้วพระเจ้าก็ให้จิมอธิษฐาน
อืม ครับ
โดยตลอดแปดปีแปดเดือนนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้ว่าเราคือพระเจ้า
อืม อืม
ห้ามขอความช่วยเหลือจากใครทั้งสิ้นนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยเล่าปัญหานี้ให้กับอดีตเจ้านายฟัง
อืม ครับ
เมื่อ สองสาม ปีก่อนที่จะบ้านถูกประมูล แล้วเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้
ครับ
แต่พอนิ่งตามที่พระองค์บอกพระองค์ปิดทุกประตูและเราก็ต้องการจะเชื่อฟังด้วย
อืม อืม ครับ
แต่พอถึงคริสต์มาสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า
อื
นะคะเจ้านายอดีตเจ้านายเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่า Merry Christmas เรื่องบ้านไปถึงไหน
ม อืม อืม
มาเอาเงินไปซื้อบ้านคืน จิมร้องไห้เลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่บอกตรงๆว่าช่วง
นะครับ
แปด เดือนนั้นทุรนทุราย
อืม
แม้จะมีความเชื่อ แต่ขอบคุณที่มีเพื่อนผู้เชื่อมากมายที่อธิษฐานเผื่อ
อืม ครับ
ทุกคนก็ดึงเราไว้ ในช่วงที่เราแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืมใช่ไหมฮะ ครับช่วยประคับประคอง
ช่วยประคองเรานะคะนี่คือ
นะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ก็หนุนใจเราว่าอวัยวะหนึ่งเจ็บที่เหลือต้องเจ็บด้วยต้องช่วยเหลือกัน
ค่ะ ต้องหนุนใจพี่น้องว่าการอยู่ร่วมในพระกาย
อืม เอเมน
มีทำให้เรามีกำลังที่จะฝ่าฟันกับปัญหานะคะแล้วก็ดีใจมาก
ถูกต้องครับถูกต้องใช่ใช่
แล้วถามเขาว่าเขาให้เท่าไหร่
อืม
เขาบอกว่าเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม มันผ่านกระบวนการอีกเยอะเลยค่ะพระเจ้าก็บอกเราว่าเจ้าต้องผ่านยังไงยังไงจนในที่สุดเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม
ก็จัดการเอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้
อืม ครับ
แล้วก็เหลืออีกสามล้านกว่า เราให้เจ้าหนี้ได้แค่ห้าล้าน
อืม
พระเจ้ายุติธรรมค่ะพระเจ้าจ่ายเงินต้นคืนห้าล้านพร้อมกับดอกเบี้ยขั้นต่ำพระเจ้าให้ขั้นต่ำเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
นะคะ แล้วก็ที่เหลือต้องตัดทิ้งธนาคารบอกว่าไม่ได้
ครับ อืม
พระเจ้าก็บอกเราเจิมเจ้าเป็นคนไปต่อรอง
อืม
ซึ่งไม่ใช่หนี้ของเรา
อืม เป็นหนี้ของน้องชาย
จิมก็ยังไม่เชื่อพระเจ้า
ครับ
ส่งน้องไป ส่งทนายความไปไม่สำเร็จบทพระเจ้าบอกเราบอกเจ้าแล้วว่าเป็นเจ้า
อืม ครับ อืม
จิมก็ไป
ครับ
แล้วก็โดยการเจิมของพระองค์
อืม
เขาครับหมดทุกอย่าง
ครับ
นะคะว่าตัดหนี้สามล้านกว่าทิ้งแล้วธนาคารแห่งนี้เนี่ยไม่เคยตัดหนี้จำนวนมากขนาดนี้ให้กับบุคคลธรรมดา
ขอบคุณพระเจ้า อืม อืม
เขาเจ้าหน้าที่บอกเลยค่ะว่าเป็นหมื่นเป็นแสนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
อืมแต่นี่สามล้านนะครับ
หนี้สามล้านกว่าบาทนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นเมื่ออธิษฐานพระเจ้าบอกว่าเจ้าต้องถวายผลแรกของคำพยานให้กับคริสตจักรที่มาจากสิงคโปร์มันเป็นเรื่องที่ไม่บังเอิญคริสตจักรหกสิบคนเนี่ยที่จิ๋มรู้จักพอดี
อืม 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 ครับ
มารีทรีตที่ประเทศไทยหกสิบคนในเวลานั้นแล้วเรื่องทั้งหมดต้องจบภายในหนึ่งสัปดาห์
อืม ครับ ครับ
ธนาคารบอกว่าเป็นไปไม่ได้ต้องจบในหกเอในสองสัปดาห์จิมบอกว่าต้องได้ค่ะช่วยทำให้ด้วยเถอะค่ะเพราะว่าจำเป็นต้องไปเล่าเรื่องนี้ให้อีกคริสตจักรหนึ่งฟังเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะ
อืม อืม โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ครับ
เขาบอกว่าการนำผู้บริหารสามคนเซ็นอนุมัติทุกอย่างเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
แต่พระเจ้าของเราไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอเมน นะครับ และทุกอย่างก็เป็นไปได้
พระองค์ทำให้ได้ในหนึ่งสัปดาห์พอเขาโทรมาบอกจิ๋มตกใจว่าเสร็จแล้วเหรอคะเขาบอกก็คุณขอไว้ไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณพระเจ้า เออ ขอบคุณพระเจ้านะครับ
และจิ๋มก็ได้ไปเล่าคำพยานนี้โดยที่ไม่รู้ว่า
ครับ
สมาชิกในคริสตจักรนั้นเผชิญปัญหาเดียวกัน
อืมมิน่า
และเมื่อเล่าคำพยานจบเขาก็ร้องไห้แล้วเขาได้รับกำลังใจ
อืม เห็นไหมครับ พี่น้อง คำพยานเนี่ยทุกเม็ดเลยนะครับพี่น้องครับ ทุกคำนะฮะ พระเจ้าเจิม และเมื่อมาจากการเจิมที่มาจากพระเจ้าจะมีพลังนะครับ ทำให้คนได้รับการฟื้นใจได้หนุนกำลังใจผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้น
ยังยังไม่จบอีกค่ะเพราะว่า
<laughs> ครับ
นั่นเป็นหนี้ของน้องนะคะจบเราได้บ้านคืนมาก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าสั่งให้จัดงานเลี้ยงด้วยนะคะเลี้ยงแล้วก็เชิญคนทุกประเภทคนกวาดถนนคนเก็บขยะคนอะไรเนี่ยเข้ามาในงานเลี้ยงแล้วก็จิมก็ได้เล่าเรื่องนี้เพราะพระเจ้าบอกว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นพระเจ้าสั่งอย่างเจาะจงว่าให้โอนที่ดินแปลงนั้นเมื่อได้กลับมาแล้วให้เป็นชื่อของจิม
อืม ครับ อืมครับ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
จิมถามพระเจ้าว่าจะเป็นไปได้ยังไงลูกยังเป็นหนี้
เนาะ โอ้ เราเป็นหนี้อยู่
ถูกยึดรอบสองแน่นอนเลยพระองค์พระองค์บอกว่าให้เชื่อฟังแล้วพระองค์ก็ตรัสผ่านผู้นำอีกท่านหนึ่งว่านี่เป็นรางวัลแห่งการเชื่อฟังในชีวิตของเจ้า
อืม อืม
และคำพยานของเจ้าจะไปถึงอิสราเอล
อืม
นะคะจิมก็เชื่อฟังก็ทำตามนั้นแล้วก็เลี้ยงทุกคนมานี้มาถึงเจ้าหนี้มารอบสองแล้วค่ะในหนี้ของจิมเองก็กลับมาขบวนการล้มละลายถูกพิทักษ์ทรัพย์ยึดไปหมดทุกอย่างรวมทั้งที่ดินในตอนนั้น
ครับ อืม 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 หมายถึงว่าบ้านหลังนั้นด้วยใช่ไหมที่เราได้กลับ
ค่ะเพราะว่ามันต้องถูกยึดเป็นชื่อของจิม
อืมครับ
แล้วตอนนั้นจิมก็อธิษฐานกับพระคุยกับพระเจ้าเล่นๆว่าครั้งแรกพระเจ้ากู้บ้านหลังนี้ด้วยคนคนเดียวหกล้านบาทฟรีไม่ต้องจ่ายคืน
อืม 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 ครับ
ถ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นเงินมาจากพี่น้องในพระกาย
อืม
นะคะแค่คุยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับ
แต่เมื่อปีที่แล้วมีกลุ่มที่มาจากประเทศอเมริกา
ครับ
นะคะเขาออก mission trip มาที่นี่
อืม
ก็ขอข้ออธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
พอเขาอธิษฐานเสร็จเขาบอกเขาได้ยินพระเจ้าตรัสว่าจิ๋มคือเจ้าหญิงของพระองค์
อืม
เป็นราชินีของพระเยซูคริสต์
อืม
ความโปรดปรานที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้าอยู่กับจิ๋ม
ครับ
พระเจ้าจะนำเงินจากประชาชาติมาให้กับจิ๋มไม่ต้องห่วง
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ยึดเอาไว้แต่ยังไม่ได้บอกใครยังไม่ได้ตรวจสอบว่าจะใช่ไม่ใช่
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานมีโอกาสกลับเข้ามาที่กรุงเทพตอนนั้นอยู่พัทยาแล้ว
ครับ ครับ
น้องคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนคู่อธิษฐานกับเราก็บอกว่าพี่จิ๋มพระเจ้าเร้าใจแล้วก็ตรวจสอบมาถึงสามรอบละ
ครับ
พระเจ้าบอกว่าให้เอาเงินที่ฝากอยู่ในบัญชีจำนวนนั้นเนี่ย
อืม
มาให้กับพี่จิ๋มเพื่อการปลดหนี้
อืม
จิ๋มก็เลยถือว่านั่นเป็นการยืนยันคำเผยพระวจนะนี้
อืม เป็นหมายสำคัญที่เกิดขึ้นครับ
ก็ ค่ะก็เลยเปิดบัญชีนะคะปลดหนี้นะคะใส่ชื่อบัญชีเป็นชื่อของแม่ในตอนนั้นเพราะเรามีบัญชีไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าเคลื่อนใจใครก็ตาม
ครับ
ก็จะได้ยินเนี่ยแต่ละคนที่บางคนไม่ได้ติดต่อมาสองปี
ครับ
แต่เขารู้เราทำพันธกิจเขาก็โทรเข้ามาบอกว่าพระเจ้าดลใจให้โอนเงิน
ครับ ครับ
ก็เลยถามว่าเงินนี้เงินเพื่อปลดหนี้หรือเงินเพื่อพันธกิจ
อืมคุยให้ชัดเจน
พอเขาฟังเล่าปุ๊บเขาบอกปลดหนี้
ครับ อืม
นะคะก็เริ่มมีคนเข้าก็เข้ามาก็อย่างอัศจรรย์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ ล่าสุดพอคนอธิษฐานอย่างต่อเนื่องยังไม่จบ
อืม
ก็มีคนได้ยินพระเจ้าบอกว่าให้จิ๋มเนี่ยเล่าคำพยานลงบนอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วพระเจ้าจะเคลื่อนคนเข้ามานะคะที่จะให้เงินที่ตรงนี้แต่ก่อนมาถึงกระบวนการตรงนี้เนี่ยมีคำเผยพระวจนะมาถึงประเทศไทยแล้วก็จิ๋มก็ท้าทายสมาชิกในคริสตจักรบอกว่าเราจะถวายอย่างที่เราไม่เคยถวาย
ครับ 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 อืม
พระเจ้าก็เลยหันมาถามว่าแล้วเจ้าล่ะ
อืม
จริงๆจิ๋มมีหัวใจแห่งการถวายตั้งแต่เชื่อแล้วนะคะพระเจ้าเรียกให้ถวายไม่จำกัดอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่พระเจ้าเจาะจงตั้งแต่พฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้
ครับ
นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบ สิบสี่เดือนแล้วนะคะทั้งๆที่จิ๋มทำงานเป็นอาสาสมัครเต็มเวลา
อืม ครับ ครับ
เงินทั้งหมดได้มาจากการถวายแล้วก็ไม่เคยขอใครใครอธิษฐานได้ยินพระเจ้าพูดยังไงก็ทำตามนั้น
ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีเงินถวายเข้ามามากผิดปกติและจิ๋มก็ต้องถวายสิบรถเนี่ยมันเกินสิบรถไปเยอะละ
ครับ อืม
เท่าไหร่เข้าคริสตจักรเท่าไหร่เพื่อพันธกิจเท่าไหร่เพื่อคนยากจน
ครับ
ก็เชื่อฟังมาสิบสี่ปีแล้วค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับและพี่น้องจากสิ่งที่คุณจิ๋มพูดเมื่อกี้ก็คือเขาเรียกบัญชีแล้วนะบัญชีปลดหนี้ <laughs> บัญชีปลดหนี้พี่น้องครับนี่เป็นนิมิตที่พระเจ้าให้นะครับคือเราต่างก็เป็นผู้รับใช้
เปิดนี่ ค่ะ
นะครับเรื่องนิมิตสำคัญมาก
ค่ะ
ถ้านิมิตพระเจ้าให้แล้วเราไม่เชื่อว่านิมิตจะเป็นจริงก็จะไม่เป็นจริง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเชื่อว่านิมิตจะเป็นจริงแต่บางครั้งต้องใช้เวลาเพราะพระคัมภีร์บอกว่าต้องรอสักหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมอยากหนุนใจท้าทายพี่น้องเหมือนกันนะครับถ้าใครที่ชมและฟังอยู่นะครับ และพระเจ้าเร้าใจ
ค่ะ
พระเจ้าตรัสเป็นการส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบัญชีให้ข้างล่างนะครับเผื่อพี่น้องจะได้มีส่วนนะครับในพันธกิจนี้นะครับและหากจะโทรมาคุยส่วนตัวได้ไหมบอกเบอร์ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าพี่น้องต้องการคุยเป็นการส่วนตัวนะครับหรืออาจจะเชิญคุณจิ๋มไปเป็น
ค่ะ พยาน
อ่าเป็นพยานที่คริสตจักรก็ได้นะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้คนมีหนี้เยอะ
ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะนะครับอย่างน้อยคำพยานที่คุณจิ๋มได้เล่าวันนี้ก็เสริมสร้างซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าขบวนการทางกฎหมายก็ยังดำเนินอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่กฎหมายของพระเจ้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับในการที่จะใช้เวลาในการอธิษฐานเหมือนที่คุณจิ๋มใช้เวลาการอธิษฐานแล้วก็ได้มีผู้รับใช้หลายท่านมาอธิษฐานเผื่อด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและพระเจ้ากำลังทำกิจของพระองค์อยู่ตลอดเวลาพี่น้องพระเจ้าไม่เคยหลับไหลนะครับ
แม่ แม่
ขณะที่เรานิ่งอยู่นะครับที่พระเจ้าบอกให้นิ่งเนี่ยเพราะพระเจ้ากำลังทำอยู่ไงใช่ไหมครับไม่ใช่พระเจ้าบอกให้เรานิ่งพระองค์ไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับแต่พระเจ้ามีขบวนการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับและเมื่อไปถึงจุดและเวลาและวาระของพระเจ้า
ค่ะ
เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ไหมครับและ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณจิมเองกำลังรอคอยวาระนั้นอยู่นะครับและถ้าเรามีความเชื่อในการพี่น้องครับเบอร์บัญชีขึ้นไปเมื่อตะกี้นี้ถ้าพี่น้องอยากมีส่วนนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วมในพันธกิจแล้วก็บัญชีปลดหนี้นะครับก็แล้วแต่การทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการถวายเข้ามาในงานนั้นเป็นเรื่องใจสมัครนะครับและเมื่อถวายแล้วอย่านึกเสียดาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะเงินและทองเป็นของพระเจ้า
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าพระเจ้าเร้าใจพี่น้องครับมาร่วมนิมิตด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอยากท้าทายเพิ่มเติมอีกไหม
ค่ะ คือจิ๋มในปัญหาที่เกิดขึ้นกับจิ๋มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
นะคะ จิ๋มมองว่ามันคือพันธกิจและพระเจ้าเลือกที่จะประกาศพระบารมีของพระองค์ด้วยวิธีนี้
อืม เอเมน ครับ
นะคะ เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยจิ๋มดำเนินด้วยความเชื่อ
อืม
แล้วจิ๋มก็ยินดีที่จะเป็นอย่างที่พระเจ้าต้องการให้จิ๋มเป็น
อืม
นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาอยู่ พระเจ้าบอกว่าหว่านแล้วจะได้เก็บเกี่ยว ถ้าท่านเองที่ฟังอยู่ในเวลานี้ท่านเป็นหนี้
อืม อืม
ท่านหว่านท่านจึงจะเก็บเกี่ยว
อืม
นะคะ เพราะจิ๋มจะเก็บเกี่ยวในเวลานี้ก็สมควร เพราะจิ๋มหว่านมาเยอะ
อืม
นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีอยู่แล้วคิดว่าอยากจะให้สิ่งนั้นงอกเงย
อืม
นะคะ ก็ ก็หว่านตามที่พระเจ้าทรงนำ
เอเมน
แล้วตามที่ท่านมีสันติสุข เพื่อเราจะประกาศพระบารมีของพระองค์ร่วมกันนะคะ
อืม
แล้วก็ขอหนุนใจทุกท่านที่มีปัญหาว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เหนือปัญหาค่ะขอท่านเคลื่อนไปตามเวลาที่พระเจ้าทรงนำค่ะ
เอเมน อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับแหมต้องต้องขอบคุณสำหรับคุณจิ๋มมากนะครับที่มาแบ่งปันนะครับพี่น้องก็อย่างที่ฟังไปแล้วพี่น้องครับมีหลายอย่างนะครับไม่ได้ตรงตามความคิดของเรานะครับเพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามความคิดของพระเจ้าก็อย่างที่แบ่งปันช่วงแรกว่าเราเป็นเพียงตัวละครที่ถูกกำหนดไว้บทบาทแต่ละคนนั้นพระเจ้าเขียนไว้หมดแล้วครับ
ยินดีค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะลงเอยยังไงจะไปทิศทางไหนนั้น ว่าไปตามผู้กำกับดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่าไปเถียงผู้กำกับนะครับพี่น้องผู้กำกับสั่งยังไงไปตามนั้นถึงแม้ว่าบางบทบาทรู้สึกมันฝืนๆนะพี่น้องแต่ต้องแสดงครับและพระเจ้าจะช่วยเราแสดงได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้อง หนุนใจพี่น้องนะครับที่ชมรายการคำพยานชีวิตพี่น้องครับหากท่านมีคำพยานที่ดีติดต่อเข้ามาครับเราต้องการคำพยานมากที่สุดเท่าที่มากได้จริงๆพระเจ้าบอกว่าอะไรจงเป็นพยานฝ่ายเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องขอร้องพี่น้องนะพี่น้องสามารถติดต่อมาเลยครับหมายอยากเป็นพยานบ้างนะครับติดต่อเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เรามีนะครับช่องทางช่องทางหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ
วี ซี ซี ที วี เป็นทีวีอินเทอร์เน็ต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะชมและฟังทั้งคำเทศนาคำพยานชีวิตเพลงนมัสการสื่อการเรียนการสอนพระคัมภีร์ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
เราออกทีวีบางทีไปช่วงตีสี่ตีห้า
ค่ะใช่
นะครับแล้วแค่แป๊บๆหายไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้พระเจ้าอวยพรแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับและโปรเจกต์นี้ก็เป็นคริสเตียนที่ทำด้วย
คุณพระเจ้า
เพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับมาสิครับมาเป็นพยานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องครับขอเพื่อถวายเกียรติให้พระเจ้านะครับกลับมาพบกับผมนะครับกับผู้ร่วมรายการท่านอื่นๆที่จะมาเป็นพยานได้ใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ